โอ้ยสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับผม ตอนนี้เป็นฤดูหนาวนะครับ หน้าแล้ง นะครับ แต่น้ำท่วมนะครับ น้ำท่วม บ้านยายผมนะครับ ทำไมถึงน้ำท่วมนะครับ ตอนนี้เจ้าห่านเนี่ย เล่นน้ำใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูสาเหตุของน้ำท่วมกันนะครับ ตามมาเลยนะครับ ครับ นี่แหละครับเป็นสาเหตุของน้ำท่วมนะครับ ก็คือชาวบ้านนะครับ เขา สูบน้ำโขงนะครับ ผ่านคลองนะครับผม คลองสมัยเก่า นะครับ มันยังเป็นคลองตื้นนะครับ ยังไม่ได้รับการปรับปรุงแก้ไขนะครับผม เมื่อเอาน้ำมาแต่ละครั้งนะครับ เนี่ย บริเวณบ้านยายก็จะต่ำด้วยนะครับ เมื่อน้ำขึ้นมาแต่ละครั้งเนี่ย มันก็จะล้นเข้าไปนะครับ ล้นเข้าไป ท่วมเละเลยแหละครับ ลำบากมากเลยนะครับ นี่ครับ ล้นเข้ามาเลยครับผม ความจริงนะครับ ผมเกิดมาก็เห็นแล้วคลองเนี้ยนะครับ น่าจะอายุมากกว่า 40 ปีนะครับ ความจริงเขาลงท่อกันแล้วครับ ลงเป็นคลองระบายแล้วก็มีฝาปิดนะครับผมปลอดภัยด้วย นะครับ เป็นแบบนี้ยังอันตรายอยู่นะครับ แล้วก็เกิดมีปัญหาตลอดนะครับ นะครับ ไม่มีทีท่าว่าจะลดนะครับ ก็ถ้า จนกว่าเขา เลิกสูบน้ำนะครับ แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้ยังต้องเละไปอีก 2-3 วันนะครับผม 2-3 วัน 3-4 วันก็ไม่ได้นะครับ ลำบากนะครับ ก็ อยากจะให้ ไปถึงหูผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ที่ดูแลนะครับว่า มีวิธีการแก้ปัญหายังไงนะครับ คือโอเคนะครับ บ้านมันต่ำนะครับ แต่ก็ ถ้าคลองมีมาตรฐานนะครับ ไม่รั่วไม่แตก มันก็จะไม่เกิดน้ำท่วมนะครับ ส่วนทางในบ้านเนี่ยถ้ามีโอกาสนะครับ ก็จะถมให้สูงขึ้นนะครับ แต่ปัญหาก็ตรงโน้นนะครับ ตรงคลองนะครับ เพราะว่ามันที่สาธารณะนะครับ นี่ครับ ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ เป็นมาหลายปีแล้วครับ ก็ถ้าใช้งบประมาณถมหลายหมื่นนะครับ หลายหมื่นเลยแหละ เป็นแสน ก็ชาวบ้านตาดำๆตาสีตาสาก็คงไม่ไหวนะครับ ก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่แก้ปัญหาเรื่องคลองส่งน้ำลงเป็นท่อระบายลงเป็นอะไรก็ได้มีฝาปิดนะครับ ที่คลองที่เป็นอยู่ ถ้ามีเด็กตกนี่ก็อันตรายนะครับคลองที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับ ท่วมหมดเลยนะครับ เป็นน้ำคลองนะครับ ใต้ถุนบ้าน อันนี้เป็นบ้านยายนะครับ กระสอบปูนก็จมน้ำแล้วครับ จมน้ำแล้ว เอาไม่ทันแล้ว สกปรกด้วยครับ โอเคนะครับ ผมก็ขอบคุณ FC ที่ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้พบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ